ขวา ซ้าย ขวา หลับคาหมัด ปักเข้าไป ขวาฝันร้าย ซ้าย ฝันหวาน สนับสนุนโดย รักน้ำ เพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่ ช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สีวันนี้เราย้อนไปดูมวยคู่เอกครับ122 ปอนด์เมื่อ 7 ปีแล้ว 28 พฤษภาคม 2560 ครับจับตาดูให้ดีครับกางเกงสีแดงนี่ของฉายาซ้ายผีตาโขนเนี่ยครับขวามือชายหล้า ภ.หลักบุญครับตอนนั้นอายุ 18 ปีจากจังหวัดเลย ส่วนต่อยลำตัวขึ้นบนลงล่างนี่คือเดชฤทธิ์ ศ.เพ็ญประภานักชกจากจังหวัดมหาสารคามครับตอนนั้นอายุ 23 ปีเป็นพี่เขาครับอายุมากกว่าเดินลุยครับเป็นมวยขวากับมวยซ้ายชายหล้าแน่นอนนะครับซ้ายผีตาโขนมวยซ้ายโอ้โหลูกนี้ครับแม่โอ้โหกระเด็นไม่เป็นไรลุกขึ้นมาใหม่เดินเข้าไปหาครับทางด้านของเดชฤทธิ์เดชฤทธิ์เดินชายหล้าเตะซ้ายแม่ดูว่าซ้ายผีตาโขนจะออกฤทธิ์หรือเปล่าขณะที่เดชฤทธิ์ครับเดินลุยออกอาวุธหมัดจะดีครับเป็นมวยที่เปิดเกมแข้งขวาหมัดขวาโอ้โหจะเดินเข้ามาโดนแข้งขวาแข้งซ้ายครับแม่ชายหล้าสวนด้วยแข้งซ้ายโอ้โหนี่แหละครับมันจริงๆ 1-2 มาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สี ถีบลูกนี้ครับยอดอกเตะซ้ายโดนสวนแล้วก็ปากเข้าไปถีบเต็มปากเลยครับลูกนี้ครับเตะแล้วลอยเลย หลุดลูกโดนครับกลับมาชมกันต่อครับ2ยกผ่านจบยกนี้ครับท่านผู้ชมครับจับตาดูดีใครจะล่วงใครจะหล่นชายหล้าเจ้าของฉายาผีตาโขนครับซ้ายผีตาโขนกางเกงสีแดงนี่เตะครับเดินเข้ามาเตะซ้ายดักเตะซ้ายขณะที่เดชฤทธิ์ใช้หมัดครับเดชฤทธิ์ ศ.เพ็ญประภาใช้หมัดของนายทนายนี่สบายๆนะครับทั้งคู่เอาหูเดินมาโดนแข้งซ้ายต้องอดทนแล้วครับ เดชฤทธิ์ต้องอดทนครับเดินเข้าไป เอาเดินโดนซ้ายอีกแล้วเดินซ้าย ต้องใช้หมัดครับหมัดอย่างเดียวดูนะครับว่าจะจบที่หมัดหรือว่าจบที่แข้งซ้ายเอาเดินเดินต่อยหมัดขวาโดนเข่าซ้ายสวน ชายหล้าสับศอกเดชฤทธิ์สับศอกคืนโอ้โหศอกนี่ครับเฉี่ยวไปเฉี่ยวมาเอาแข้งซ้ายโอ้โหโดนเต็มหน้าเหมือนกันต้องหยุดนะครับถึงกับชะงักเลยครับชายหล้าเอาขวางขวางแล้วก็เสียบได้ไหมโอ้ไม่เสียบแล้วครับต่อยขวาแม่เข้าไปจะใช้ศอกโอ้กะเอาให้แตกเลยครับชายหล้าสายผีตาโขนออกฤทธิ์หรือยังต่อยโอ้โหสับศอกครับศอกค้ำเข้าไปโดนเตะซ้ายชายหล้าเตะซ้ายทีหนึ่งเดชฤทธิ์เดินชายหล้าเตะซ้าย3ทีเลยเอ้าหมัดขวาเอ้าหมัดซ้ายโดนเตะซ้ายโอ้โหดูดิครับหมัด1 2อ้าวหลุดเลยเรียบร้อยโอ้โห เดชฤทธิ์ครับแม่ใช้หมัดที่ทรงพลังพิชิตได้ครับ นี่แหละครับฝันร้ายโอ้โห my god นี่นะครับชาวต่างชาติแม่ไม่น่าเชื่อครับว่าพิษหมัดจะแรงขนาดนี้มาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สีครับ จบอย่างไรหมัดแรกนะครับขวาโอ้โหหมัดที่2ไม่ต้องแล้วครับนี่นะครับหมัดนี้ตาลอยลงไปแล้วแล้วก็เติมอีกทีหนึ่งอาจารย์เกียงศักดิ์ทองหงรีบพุ่งเข้าไปใส่เลยครับนี่หมัดแรกครับโอ้ยเรียบร้อยครับผีตาโขน สยบผีตาโขนด้วยหมัดนี้ครับวันนี้เวลาหมดเวลาพบกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ